ในระหว่างการสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าว สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงไตร่ตรองถึงโอวาทที่พระเยซูทรงประทานแก่เหล่าสาวก เมื่อพระองค์ออกไปเทศนา พระองค์ตรัสว่าจงไปเป็นคู่ หมายถึงอย่าออกไปเพียงลำพัง พี่น้องที่รัก
Fratelli e sorelle,
การมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน
comunione e sobrietà
รวมถึงการดำรงอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะนับเป็นคุณค่าที่สำคัญสำหรับชีวิตคริสตชนของเรา
sono valori importanti per la nostra vita cristiana.
สมเด็จพระสันตะปาปาตรัสว่าความห่วงใยผู้อื่นอย่างแท้จริง นับเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากที่ทุกชุมชนควรต้องมี หากสิ่งเดียวที่สำคัญ
Sono solo le cose
คือสิ่งที่ไม่เคยพอ
che non bastano mai
หากเราไม่รับฟังซึ่ง กันและกัน
se non ci si ascolta,
หากเราอยู่ในลัทธิปัจเจกนิยม
si prevalgono l'individualismo,
และปล่อยให้ความอิจฉาริษยาอยู่เหนือกว่าเรา
l'invidia. L'invidia
ความอิจฉา
è una cosa mortale, è veleno.
คือสิ่งที่อันตรายต่อชีวิต เป็นพิษ
Si prevalgano l'individualismo, l'invidia,
หากปัจเจกนิยมและความริษยาถูกครอบงำ
l'aria si fa pesante, la vita difficile e gli incontri diventano
เราจะมีความอึดอัด มีชีวิตที่ยาก ลำบาก และเป็นโอกาสที่จะเผชิญหน้ากับความกระวนกระวายใจ
più occasione di inquietudine,
และความโศกเศร้า
di tristezza e di scoraggiamento
รวมถึงความท้อแท้
che occasione di gioia.
มากกว่าโอกาสที่จะพบความสุข ในช่วงท้าย สมเด็จพระสันตะปาปาทรงทักทายกลุ่มผู้แสวงบุญในบริเวณจัตุรัส เช่นเดียวกับที่กลุ่มนี้ที่เดินทางมาจากบ้านเมืองของตน ด้วยการเดินเท้าผ่านเวียฟรานซิเจนา